พี่น้อง เห็นแวบๆครับสีขนสีขาวครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ของดีอีกแล้วครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบปะกันกับบ่าวอีสานสายล่าแล้วครับมื้อนี้ เช่นเก่าเช่นเดิมครับ กับการต่อนกเขานะครับผม บรรยากาศ ยามข้าวแลงครับ คือเก่าครับผม ป่ายูคาครับ ป่ายูคากว้างใหญ่ครับผม โอ้ นี่ตัวหนึ่งเสียงอยู่พุ่นครับ ได้ยินเสียงอยู่พุ่นครับ เสียงน้อยครับผม ก็เดาๆมานะครับผม แถวๆ บ้านเมียแหละครับ ผมก็บ่เคยมาหรอกครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม โดนๆจังได้ออก จังได้คลิปนำนะครับผม หาลางเที่ยไปก็บ่ได้ครับ บ่ได้ยินเสียงนกเลยครับผม เงียบกริบครับ แต่ว่าหันได้ยินแว่วๆทางพุ่นล่ะครับ เสียงน้อยครับผม เอาครับผม จังใดก็ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับมื้อนี้ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ โอ้นี่พี่น้อง นี่ครับ ขันอยู่นี่ครับ เสียงกลางครับ โอ้สองกุกครับผมสองกุก เอาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ เดี๋ยวผมหาหม่องห่างจะเข้าครับผม รอลุ้นรอติดตามมึงครับว่าจะเป็นยังไงครับ เรียบร้อยครับผม โอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง เสียงใหญ่ครับตัวนี้ กลางไปใหญ่เลยเหรอครับ เอาเต็มข้อนะครับผม ใส่เวลาโดนเติบครับตัวนี้ เถียงโดนนะครับ เฮ้ยพี่น้อง เห็นแวบๆครับสีขนสีขาวครับนี่เห็นไหม อยู่ข้างหลังครับ นี่ครับผม นี่ครับ ของดีอีกแล้วครับผม โอ้เทียงอยู่โดนเติบครับ นี่ครับ ขนขาวนะครับเส้นหนึ่งนะครับผม อยู่กลางหลังแบบนี้ผมก็บ่ฮู้ว่ามันอีหยังเนาะ ว่ามันแบบใดเด้อครับนี่ เสียงกลางไปไงครับคาล้มอยู่ สุดยอดครับมีขัดมีหนุนครับ ตาดำปือครับพี่น้อง ตาหน่วยใหญ่ครับน้องตัวนี้ โอ้โหครับ แววตาครับ เสียงกลางไปใหญ่มีขัดมีหนุนครับแข็งใหญ่ครับคุณ เบิ่งครับ ติดเต็มคอครับผม รู้สึกว่าสิมีบัวแต้มนิดๆครับ แล้วก็นี่ครับที่แน่ๆมีขนขาวครับอยู่หลังนะครับ นี่ครับมันก็บ่ค่อยเห็นปานใดครับ นี่ครับ สุดยอดครับผมมื้อนี้ แจ๋วเนาะครับเนาะ สุดยอดอยู่ครับมื้อนี้มานๆนะครับผม เสียงก็ตามคลิปครับโอ้คู่ดีนกตัวนี้ คู่ดีเรียกดีครับ บางหันมีตัวแม่ลงมานะครับแกเลียนไหลตัวแม่ไปทางพุ่น ดีเลยครับแกกลับมานะครับผมยางกลับมากับ ยางผ่านติดเลยครับ ตอนลงที่แรกบ่ติดนะครับผม ถือว่าดวงดีครับที่แรก อย่างไรกับมันนะครับผมมือนี่ เสียงกลางไปไงครับตามในคลิปเลยครับผม ในกล่องมันอาจจะเสียงแบบ น้อยๆเนี่ยครับแต่ว่าเสียงแท้นี่มันสิใหญ่กว่าในกล่องอยู่นะครับผม ว่าในกล่องมันสิออกเป็นโทนเสียงแหลมครับ นี่นะครับผม เชลยเสียงกลางไปใหญ่ครับมีคาล้มครับกุกหอยนะครับนก แต่ส่วนมากสิขัน2กุกเต็มครับ หอยน่าจะเป็นคำแหลก2คำนะครับผม แล้วก็มีอ่างนะครับ อ่างน่าจะบ่แม่นอ่างอาชีพครับน่าจะมีเรื่อยๆครับสับมานะครับ คู่ดีครับนกตัวนี้ ใส่เวลาเถียงประมาณ10 นาทีอยู่ครับกว่าสิถือครับนกบ่ค่อยยาง สุดท้ายก็ทำได้ครับผม เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ก็ ขอบุญขอบคุณที่พี่น้องเขามา รับชมในคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเพื่อ บ่าวอีสานจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม เป็นคลิปการต่อนกเขานะครับโดยใส่นกหล่อกับลำโพงนะครับ อาจจะเฮ็ดบ่คือหมู่จักน้อยนะครับ จังใดก็ได้ถือว่าได้ผลอยู่ครับมื้อนี้ ถือว่าหมานี่แล้วครับได้เรื่อยอยู่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับผมก็ขอบุญขอบคุณนะครับผมที่ รับชมแล้วก็ติดตามเพื่อเป็นให้กำลังใจบ่าวอีสานด้วยดีเสมอมานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ เชลยก็แบ่งอยู่นะครับผมท่านผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ โทรมาก่อนเลยครับผมเดี๋ยวสิบ่ทันนะครับ หางก็นับเบิ้งให้เบิ้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับผม12หางนะครับ ดากก็เหลืองดีครับ รู้สึกว่าสิมีบัวแต้มนิดนึงนะครับ เอาถือว่าหมานครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ